นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด มีแต่เรื่องสีดำทั้งนั้นเลยในจังหวัดสมุทรสาครที่มีการ รับสวยกันทั้งจังหวัด ผมบอกเลยรับสวยกันทั้งจังหวัด ไอ้หมวยมันก็บอกแล้วว่ามันคุยโตอวดมันบอกมันเคลียร์ทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นภาคไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครไม่ว่าจะเป็นโรงพัก ตม ในสมุทรสาครเคลียร์แม่งเบ็ดเสร็จหมดกูขายของละเมิดลิขสิทธิ์ขายขายของละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ไม่มีใครกล้าจับหมดเพราะกูใหญ่กูเคลียร์จบหมดสมกรกูเคลียร์ได้มันบอกงี้เลย มันไม่ต่างอะไรกับซูซูเฝิงเลย เจ้าพ่อบุหรี่ไฟฟ้า ที่แม่งทำของผิดกฎหมายทำของเถื่อนทำของ ผิดกฎหมายรายใหญ่ของประเทศ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเงียบกิ๊บ เงินแม่งอุดปากหมด มันด่าดูถูกตำรวจ ในสมุทรสาครว่าไงเป็นหมาคิดดูแล้วกัน มันด่าเนี่ย พรรคพวกผมเนี่ยมาเล่าผมฟังว่าไอ้ซูเนี่ยมันบอกแล้วว่าตำรวจเนี่ยเป็นหมามาเอาอาหารหมาทุกเดือน มันถึงไม่กลัวใครในจังหวัดสมุทรสาคร ใครไปจับไอ้ซูซูเฝิงเนี่ยส่วนมาก ได้ กลับไปมือเปล่าเพราะอะไร เพราะแม่งมีผู้ใหญ่โทรมาเฮ้ย ขอให้ซู เคลียร์เรียบร้อยกลับกลับกลับไม่ต้องมายุ่ง ตำรวจไปไม่รู้กี่หน่วยพี่น้องประชาชนคนในประเทศมีผู้ใหญ่ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งผู้ใหญ่ระดับไหนไม่รู้โทรมาชุดจับกุมกลับบ้านหมดมือเปล่า ไม่เคยมีใครจับมันได้สักรายเลย มีผมนี่แหละจับได้ จับได้มาอะไรเพราะผมมีตำรวจดีนะบางคนให้ข้อมูลผมมี ดี ไอ ดี โดยเฉพาะชุดเนี้ย ชุดที่ทำบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เป็น ดี ไอ ชุดที่ ตรงไปตรงมาขยัน รู้ไหมครับว่า ดี ไอ ชุดของ พี่ปันนะ ที่อยู่กองภาษี รับหน้าที่ในการรับคำสั่งมาจาก ท่านอธิบดี ดี ไอ มีคนทำงานอยู่เจ็ดคน จับบุหรี่ไฟฟ้าได้มากกว่าตำรวจจับทั้งประเทศ จับทั้งหมดเนี่ยสองล้าน ชิ้นน่ะเอางี้มาแล้วจับจากไหนจับต้นตอคือท่าเรือแหลมฉบัง จับท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมด สี่แสนสี่แสนชุดแล้วผมเนี่ยจับไปทั้งหมดล้านสองแสนชุด แล้วก็ไปจับเพิ่มมาอีกตอนหลังเนี่ย รวมแล้วเป็นเสร็จเนี่ยสองล้านชุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติจับแม่งทั่วประเทศ ตอนนายกไปแถลงข่าวที่นนทบุรีสองแสนหก แล้วตอนนั้นมาเงียบกิ๊บ จับทั้งประเทศเลยของตำรวจจับได้ยังไม่ถึงสี่แสนชุด แต่ในชุดที่ผมรับเป็นคดีพิเศษเนี่ยจับไปซูซูเฝิงเนี่ย สองล้านชุดพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ นี่คือ ประเทศไทย วันนี้เรายังมีความหวังที่ ดีไอยุคนี้เป็นยุคที่ปลอดการทุจริตคอร์รัปชัน ผมชื่นชมนะเพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงหรอกรับแดกรับสวยกันอิ่มหมีพีมันอันนั้นคือยุคเก่าที่ผ่านมาหลายปี ปัจจุบันเกษียณไปหมดละ ยุคนี้เป็นยุคที่ เป็นมือสะอาดมีความตั้งใจในการทำงานมีการผู้ง่ายประชาชนมีความหวังกับดีนายชุดนี้ชุดปัจจุบันนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านทวีสอดส่อง มีคนมาขอท่านมากมาย นะ ไอ้เรื่องตีนเป็ดตีนไก่อะไรทั้งหลายแหละหมูอะไรทั้งหลาย ท่านไม่เคยให้เลย นะ หน้าห้องท่านเนี่ยเข้าไปแทรกแซง นะคดีแตงโม ท่านย้ายเลยครับ ย้ายมาไม่ให้ยุ่งเลยคดีแตงโม นะ ผมจะบอกให้เลยว่า ท่านทวีสอดส่องเนี่ย เห็นท่านอย่างนั้นน่ะ ท่านตรงไปตรงมานะ ผมเนี่ยไปรายงานท่านว่ามีหน้าห้องท่านอย่างนี้อย่างนั้น ปรากฏว่าท่านเช็คเลยจริงไหมพอเช็คจริงท่านย้ายเลย ไม่ให้เขามายุ่งคดีแตงโมเลย นะ ตีนไก่เถื่อนบุหรี่ไฟฟ้า ผมรายงานท่านไปท่านสั่งการ ให้เร่งรัดดำเนินการหมด ไม่มีว่าเฮ้ย ช่วยกันไม่มี ไม่ได้สั่งอย่างเดียวเอาให้ถึงต้นตอ นี่คือความดีของเราที่เรามี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เรามีอธิบดีดีเอสไอแล้วเรามีทีมงานของดีเอสไอยุคปัจจุบันเนี้ย หลายหน่วยงานน่ะนะไม่ว่าจะเป็นชุดปียักษ์ชุดปีปันชุดใครต่อใครนะ ตอนเนี้ย เขาเป็นมืออาชีพในการทำคดีนะครับทำให้เรามีความหวัง ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ทุกเรื่องนะ ผมเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการ ทลายกระบวนการเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ มีผู้ใหญ่เนี่ย เชื่อมูลเชื่อถือในข้อมูลของเรา แล้วก็รับทำให้เราแบบลับๆนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะครับพี่น้องประชาชนครับ ผมจะไปยื่นให้มีการสืบสวนสอบสวนการฮั้วประมูลของโครงการประกันสังคมระบบ ไอ ที ที่มีสี่บริษัททำการฮั้วประมูลโดยมีคนในของประกันสังคมที่ทำ บี โอ คิว นะครับพันกว่าล้านบาทเนี่ยซึ่งต้นทุนเนี่ย ไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทแต่ใส่ตัวเลขแม่งพันกว่าล้านบาทเอาเงินของพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่เสียเงินให้กับประกันสังคมเอาไปล้างผลาญเอาไปแดกกันเป็นล่ำเป็นสัน โดยมี นะครับ นายชอช้างนะซึ่งประสานผมมาว่าจะขอเข้ามาคุยผมบอกว่าไม่ต้องคุยครับกับผม คุณชอช้าง คุณไปคุยกับดีไอดีกว่าเพราะคุณคือตัวหลัก ในการอยู่เบื้องหลังในการฮั้วประมูล ดังนั้นเนี่ยคุณชอช้างไม่ต้องโทรหาผม แล้วผมก็ไม่เคยส่งใครไปเอาตังค์คุณนะไอ้ที่คุณบอกว่ามีคนเอาชื่อผมไปอ้างแล้วไปเอาตังค์คุณคุณไปแจ้งความจับได้เลยผมไม่เกี่ยวแต่ผมอะ วันที่สิบเก้าพฤษภาคม ผมดำเนินคดีคุณแน่นอนคุณชอช้างแล้วก็กับพวกสี่บริษัทรวมทั้งเจ้าที่ประกันสังคมที่มีการฮั้วประมูล และอาจจะเกี่ยวพันถึงรัฐมนตรี ยุคปัจจุบันด้วยผมจะบอกให้แล้วก็ปลัดกระทรวง แรงงานด้วยนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับสำหรับโครงการของประกันสังคม เพราะคนนี้ มันเกี่ยวพันกับรัฐมนตรียุคปัจจุบันกับปลัดกระทรวง นะ ที่มีการฮั้วประมูลโครงการพันกว่าล้านของระบบไอทีของสี่บริษัทนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นวันที่สิบเก้าพฤษภาคมข้อมูลที่เราเตรียมไว้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ จะไปร้องท่านยุทธนาแบดำนะครับเนื่องจากว่าคดีฮั้วประมูลของสวเนี่ยใกล้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็เลยจะเอาโครงการใหม่ไปยื่นต่ออธิบดี ดี เอส ไอ ในการ เปิด คดีฮั้วประมูลของประกันสังคมพันกว่าล้านพี่น้องประชาชนครับต้นทุนอยู่ประมาณร้อยกว่าล้านแต่ใส่แม่งพันกว่าล้านเอาไปหาแดกแบ่งกันเป็นลาภเป็นสันนะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วง เราจัดเต็มนะครับนะเราจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ นะ พี่น้องครับ เราได้รับข้อมูลทางลับนะครับนะ เกี่ยวเรื่องของการทุจริต นะครับของกรมศุลกากรนะ นะครับการทุจริตของกรมศุลกากร นะ นะครับ ก่อนจะเป็นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของตึกสตงวันนี้ ทุกคนต้องฟังครับเรื่องตึกสตง นะครับ เราได้รับข้อมูลลับว่ามีส่วยพันล้าน นะครับใต้สะพานมุกดาหาร นะครับ โดยมีกระบวนการปล้นภาษีชาตินะครับโดยนักการเมืองระดับประเทศ โยง อธิบดี นะแล้วก็ ผู้ใหญ่ ในภาคอีสาน มีรถโดยสารนะครับ ที่วิ่งจาก มุกดาหาร กับ สุวรรณเขตสวรรณเขตนะครับ ก็คือ รถโดยสารนะครับเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไอ้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโทษนะครับ มีรถโดยสารสายมุกดาหารกับอ่าสวรรณเขตนะครับนะ ทะเบียน หนึ่งศูนย์ขีดศูนย์เจ็ดหนึ่งหก ได้มีการผ่านด่านศุลกากรมุกดาหาร ก่อนที่จะถูกหน่วยงานความมั่นคงก็คือทหารพราน สองหนึ่งศูนย์ห้า กองกำลังสุรนารีแล้วก็ด่านตรวจสัตว์ป่ามุกดาหาร ไล่ตรวจค้น พบของกลางจำนวนมากได้แก่บุหรี่ไฟฟ้า ของหนีภาษีอีกจำนวนมาก นะครับซุกอยู่ในช่องลับห้องดัดแปลงของห้องโดยสาร กรมศุลกากรนายด่านมุกดาหาร กับพวก กับปล่อยปละละเลยไม่ดำเนินคดีกับคนขับรถ และจับกุมบรรทุกทำบันทึกจับกุม โดยไม่มีการควบคุมตัวผู้กระทำความผิด พูดง่ายว่ายึดแต่ของไป ปรากฏว่าเนื้อหาในเอกสารของการจับกุมของศุลกากรมุกดาหาร เป็นเอกสารหลักฐานที่เป็นเท็จ ทางเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคง จึงไม่ร่วมบันทึกจับกุม ปรากฏว่ามีร้อยตำรวจตรีสุเทียน ไปแจ้งความเอาผิดกับ ศุลกากรมุกดาหาร ที่สภ.เมืองมุกดาหาร ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ รถคันนี้ ดัดแปลงมา ผิดกฎ